สวัสดีครับ ต่อไปนะครับจะมาแนะนำเมนูนะครับในส่วนของรายการวัสดุนะครับ ซึ่งอยู่ทางฝั่งนี้นะ ตรงหน้าจอหลักครับ เราคลิกไปที่รายการวัสดุ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานครับ เราต้องมา list รายการวัสดุจากแบบนะครับ ที่เราจะต้องถอดนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ตัวที่เราต้องกรอกนะครับ ก็คือมีชื่อของหมวดงานนะครับ มีรายการ มีเปอร์เซ็นต์เผื่อ มีหน่วยนะครับ แล้วก็ค่าของต่อหน่วย ค่าแรงต่อหน่วย แล้วก็ tag นะครับ tag นี้ไว้ทำอะไรครับ tag นี้ผมไว้แยกประเภท ตัวที่เราทำ dropdown เข้าไปแต่ละหมวดงานนะครับ ซึ่งผมก็ทำไว้ตามประเภทที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับนะเราสามารถที่จะ list ใส่แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าหมวดงานของเราคืออะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะ ผมจะทำพื้นอีกสักตัวหนึ่งเนาะ อันนี้มันมีพื้น F1 F2 F3 ต่อไปผมจะทำพื้น F4 ครับ ผมเลือกในตรงนี้ข้างล่างครับ แล้วผมก็เลือกหมวดงานพื้นครับนะ แล้วก็พิมพ์ว่า F4 นะครับ F4 นะครับ แล้วก็เป็นอะไรครับ เป็นพื้น ปูกระเบื้อง นะครับ ดินเผานะ ดินเผา ขนาดนะครับ 8 นิ้ว คูณ 8 นิ้ว นะครับ กระเบื้องปูพื้นแบบ ดินเผาเนี่ย เราจะคิดหน่วยแบบไหนนะ เราก็เลือกตรงนี้ครับ เลือกหน่วยครับ พื้นเราก็คิดเป็นตารางเมตรนะครับ ค่าของเท่าไหร่ ค่าแรงเท่าไหร่ครับ เราต้องใส่นะครับ ไม่งั้น BOQ มันไม่ออกนะ งั้นค่าของนะครับ สมมุติว่าผมใส่ค่าของไว้ตารางเมตรละ 500 นะครับ ค่าแรงสัก 300 ต่อตารางเมตรนะครับ แล้วตัว tag ตรงนี้ครับต้องกรอกนะครับ ให้มันไปอยู่ใน list ของอะไรนะครับ ก็ให้อยู่ใน list ของอะไรครับ งานผิวพื้นนะครับ พอเราเลือกตรงนี้ไปอยู่งานผิวพื้นนะครับ กลับมาดูในรายการผิวพื้นนะ ตรงนี้ครับ มันจะมีในส่วนของเห็นไหมครับ F4 ขึ้นมาโผล่ให้เราเลือกได้เลยเห็นไหมครับ นี่คือข้อดีของการไป add รายการวัสดุมาเนาะ มันก็จะมาโผล่ในส่วนของรายการ drop down list นะ ในหน้าที่เราต้องคำนวณตัวปริมาณนั้นๆนะครับนะโอเคนะครับเนี่ยเพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็ใส่รายการไปเรื่อยๆเลยครับ เราต้องการจะใส่ item อะไรหมวดไหนนะครับ หยอดรายการที่นี่นะครับ พร้อมชื่อ พร้อมหน่วย พร้อมค่าวัสดุต่อหน่วย ค่าแรงต่อหน่วยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เผื่อนะครับ แล้วก็ติด tag ให้มันนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ให้มันโผล่ใน dropdown ของเมนูที่เราต้องการถอดนะครับ ผมก็ทำไว้ครบแล้วนะครับ ใครอยากจะ ให้มันอยู่หมวดไหนครับก็เลือกนะครับ อย่างเช่นในพวกนี้นะวัสดุผิวพื้นมันก็จะโผล่เมนูผิวพื้นครับ วัสดุก่อมันก็จะไปโผล่พวกงานก่ออิฐเนาะ วัสดุฉาบอย่างเงี้ยนะ เราก็เลือกได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือเมนูในส่วนของรายการวัสดุครับ หน้านี้สำคัญนะครับ ไม่งั้นเราไม่สามารถถอดปริมาณได้ครับ ถ้าไม่มีรายการวัสดุ โอเค ขอบคุณครับ